โอ้
เดี๋ยวมาซื้อหญ้าครับ
ครับถ่ายเลย
เอาเลยเอาเลย เอาสามร้อยครับ
สามร้อย
พ่อ
ครับครับโอ้โหวัดโหลดสี่ร้อยอยู่นี่
นี่ครับ ฮะ
มีสี่ร้อยอยู่หั่น
เบิดนี่วะ
ครับ
เอาเอา
เขาตั้งอยู่นี่
เอาเอาสี่ร้อยก็ได้ครับ
ครับครับ
หญ้ายังเนี่ยครับเนี่ย
หญ้าหวานอิสราเอล
แม่ถ้าสมมติว่าบ่ต้องติดสปริงเกอร์แบบปล่อยน้ำใส่ข้างล่างเนี่ยมันสิงามจังซี่บ่
มันบ่ทั่วเด้ค่ะ
มันบ่สวนไปบ่สวน
ไปบ่ถึง
โอ้ถ้ามันทั่วก็บ่จำเป็นต้องรดใบ
ค่ะ
อ๋อ
สปริงเกอร์มีทั่วถึงดีมันเกินไปแน่ก็บ่เป็นหยังเกินมันออก
ต้นนี้ปลูกจักไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไล่ไล่หนึ่งค่ะ
เอออะไรนี่
โอ้ไรหนึ่ง
อ่ะเป็นเลยสามร้อยหรือสี่ร้อย
เอาสี่ร้อยก็ได้ครับ
ครับครับโอน
นี่ครับ
ครับ
แม่ครับได้ในตัวมือเนี่ยตกมือเท่าไหร่ครับเนี่ยขอสัมผัสหน่อย
อัน
สิไปลง YouTube ได้เนี่ย
ไปสัมผัสพ่อเพิ่นก็ได้ค่ะ
ว่า
ค่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นสิชินกว่าแม่อีก
เขาว่าได้ได้ตัวมือเนี่ยตกมือละพันได้วะ
อันก็มันก็ไล่อยู่ครับทำอยู่เบิดมือนี่มันเกี่ยวมือมือนี้เกี่ยวหกร้อย
มือนี้เกี่ยวหกร้อยเงิน
ครับหกร้อย
ตั้งเอาหกร้อยวะ
ครับผมตั้งเกี่ยวหกร้อยตอนนี้ลูกค้ามาสั่งเพิ่มมันก็เกี่ยวให้ได้อยู่
โอ้แต่ว่าเขาจะบ่เกี่ยวทิมไว้
ครับก็อย่างมันเหลือนะครับเกี่ยวมันไหลตัวมือตัวมือไปจะบ่ข้างข้างเดียวมันเหลืองมันอันนั้นมันสิเป็นหญ้า
อ๋อ อ๋อ มันกรอบมันบ่งาม
ครับมันหญ้ามันงาม
ค่ะมันสิเหี่ยว
อย่ามันเหี่ยว
มันเหี่ยว
มันเหี่ยวมันหยังไปนะ
โอ้นี่ฮะค่าเฉลี่ยที่ต่อมือเขาก็ประมาณห้าหกร้อย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ลูกค้ามาสั่งมาอีกก็สิถึงอยู่พันประมาณอยู่พันนี่ละ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเพิ่นสั่งเพิ่มอีกอ่ะไปกันไปกัน
พ่อขายไอ้ขายเอ่อเมล็ดพันธุ์บ่เนี่ยขายเงาบ่
ครับเพิ่นเฮ็ดแต่เหงามานี่ล่ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีเวลาเฮ็ดหรอกนี่
อ๋อเขาก็ขายเป็นสิไปเลยถ้าเขาจะเอาไปปลูกเขาก็เอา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 เงามันไปปลูกก็ได้
ครับนี่ ครับ ครับ
นี่แม่นมาครับช่วงนี้
ครับถ้าลูกค้าขยันเนี่ยก็ตัดเอาเหงามานี่
เอาไปปลูก
ปลูกได้เลยมีหาชีวิตอยู่นี่
ก็ซื้อต้นได้อันในเบี้ยน้ำ
ครับ
ทั้งในทั้งแหงงัวทั้งในเบี้ย
ครับ
อ๋อ
ก็เลยคิดเรื่องไอเดียนี่ละแต่ว่าตะตะกี้มันเฮ็ดอยู่เดี๋ยวเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดนะ
มันก็เสียเวลาเขาก็ขายไปเพราะว่าเงาเพราะว่าเบี้ยเบี้ยพันธุ์เขาก็หลายล่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่า
หรือว่าเขาตัดเขาก็ได้ขายอีก
ก็ได้ขายอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าทอนท่านมันตัดบ่ได้เพราะมันบ่ทันลูกค้าค่ะ ตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ ค่ะเพิ่นต้องการหญ้านั่นนะค่ะสิเอาท่อนพันก็ตรงประมาณเป็นสองเดือนค่ะทั้งคนสิได้ท่อนพัน
มันจึงแก่แห้งนะ
มันจึงแก่แห้งพร้อมที่จะซ้ำ
ต้นนี้ใส่ไดยักษ์โตครับแม่เนี่ยฮดฮดสปริงเกอร์หลายหัวนะ
ตัวนี้ลองซัมเมอร์ค่ะ
อ๋อซัมเมอร์
เสมอเสมอครับจอจอน้ำบ่
หน้าน้ำจอ ซัมเมอร์ใส่จอเอาค่ะ
ใช่จอน้ำใต้ดิน
คันใส่ซัมเมอร์ดีกว่าแม่นบ่พ่อ
ครับดีกว่า
มันจะได้จักหัวสปริงเกอร์
ใช่เถอะละผมเปิดเถอะละมัน
เปิดได้เท่าละหาบ่เท่าละหาแถวบ่
เลย ยี่สิบหัวครับ
ยี่สิบหัวอ๋อสี่หน